สวัสดีครับ เมนูนี้ ต้องมีอยู่คู่ไปตลอด สงสัยจะได้ทำนะครับ เดือนละหนแน่นอน นะเมนูต้มจับฉ่าย เป็นเมนูที่เก็บผัก นะเศษเศษเหลือๆในตู้เย็น นะครับเอามา ต้มจับฉ่ายกัน นะครับ เนี่ยมี ผักกาดหัวหรือหัวไชเท้า นะแครอทเนี่ย หมูหมูกรอบเหลือไว้เก่าๆแช่แข็งไว้เอามานะมาผสมผสานไก่ นี่หมักเข้าไว้แช่แข็งเข้าไว้ นะลงหม้อเลยน้ำสัก เอ่อสองลิตร นะครับต้มให้ อ่อนยุ่ยเลยนะ นะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย นะเกลือช้อนน้อยๆ นะพริกไทยโขลก นะครับกับ รากผักชี แล้วก็ อะไรอะกระเทียมเนี่ยสามเกลอสามเกลอ นะโขลกให้แหลกเลย แล้วก็ใส่ไปในหม้อด้วยแหละ แต่งสีด้วย ซีอิ๊วดำ นะทั้งซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำเค็ม นะฮะ นะสีเริ่มสวยขึ้นมาละ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่ง รีบหิว นะครับ นะเอาเอาออกก่อนมีผักอะไรมั่ง กวางตุ้ง ผักคะน้า อะไรกันบรอกโคลี เนี่ยใบ ขึ้นฉ่าย นะครับที่เหลือๆเนี่ยเอามาใส่ให้หมด นะครับ ผัดน้ำมัน ร้อนๆให้พอสลดสักหน่อย แล้วก็ลงหม้อเลย เนี่ยกินได้ทั้ง หลายมื้อ นะครับ มื้อละถ้วยพอ นะครับวันนี้แน่ยาวถึงเย็นแน่ๆมีเห็ดเห็ดขาว นะใส่ลงไปเห็ดหอม นะ ลูกผักชีเนี่ยก็ใส่ลงไป นะถ้ามีโป๊ยกั๊กก็ใส่ถ้ามี เอ่อ เปลือกไม้หอมๆก็ใส่ลงไปนะครับมีเห็ดหอม นะใส่ลงไป นะครับกินแล้วเหมือนเครื่องเทศ นะครับผม